สิบ ข้อคิดคมๆ จากสงครามส่งด่วน เปลี่ยนคนธรรมดาให้กล้าลุกขึ้นมาสู้ หนึ่ง. อยากลุกต้องยอมล้มให้เป็น สันติล้มเหลวหลายครั้ง และโดนหลอกหลายหน แต่ไม่ยอมล้มจนสามารถลุกขึ้นมาสู้กับเจ้าสัวคณินได้ ไม่มีใครสำเร็จโดยไม่เจ็บ ล้มเองถึงจะรู้ว่าต้องลุกยังไงให้แข็งแกร่งกว่าเดิม สอง. อดีตไม่ใช่ศัตรู ถ้าเรากล้าสู้กับมัน อดีตจะทำร้ายเรา แค่ตอนที่เรายังหนีมันอยู่ แต่ถ้าเรากล้าหันกลับไปเผชิญหน้า มันจะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ สาม. ไม่ต้องเก่งกว่าใคร แค่กล้ากว่าคนส่วนใหญ่ สันติผู้กล้าที่จะลงมือทำธุรกิจขนส่งที่ถูกที่สุดในไทย คนชนะไม่ใช่คนฉลาดที่สุด แต่คือคนที่กล้าที่จะเริ่มลงมือ ตอนที่คนอื่นยังลังเล สี่. ยักษ์ไม่ได้ลงเพราะอ่อน แต่มักล้มเพราะหยิ่ง คนที่ดูถูกงานเล็ก มักสะดุดในจุดที่ไม่คิดว่าจะล้ม เพราะในสนามจริงไม่มีงานไหนเล็กพอจะมองข้าม ห้า. ถ้าไม่ยอมเปียกก็ไม่มีวันถึงฝั่ง อยากข้ามพายุต้องกล้าเจอฝน ความสำเร็จไม่เคยมากับความสบาย หก. อย่าเสียแรงกับศึกที่ไม่มีค่าให้ชนะ เลือกไพ่ที่ดีที่สุด ไม่ใช่ทุกการปะทะที่ควรลงไปแลก เลือกศัตรูให้คุ้มกับพลังที่เรามี เพราะแรงของเรามีไว้เปลี่ยนโลก ไม่ใช่เปลืองกับเสียงรบกวน เจ็ด. ดอยไม่เคยต่ำ แค่คนยังไม่กล้าปีนให้สุด จากเด็กดอยสู่นักธุรกิจขนส่ง บ้านเกิดไม่ใช่ข้อจำกัด แต่ใจเราตั้งหากที่ทำให้มันดูเล็ก ปีนให้สุดแล้วจะเห็นฟ้าที่กว้างใหญ่ แปด. ใครที่เคยเจ็บมามากพอจะกลายเป็นคนที่ล้มยากที่สุด จากประโยค คนที่สร้างทุกอย่างจากศูนย์ กว่าจะถีบตัวเองขึ้นมายืนบนสนามนี้ได้ ต้องออกแรงมากขนาดไหน เพราะงั้นถ้าปล่อยให้ขืนโตต่อไป มันกลับมาเหยียบผมแน่ เพราะเริ่มจากศูนย์และเคยเจ็บมามาก จนเจ้าสัวต้องกลัว เก้า. ของที่ถูกส่งอาจเล็ก แต่ความหมายมันใหญ่กว่าทั้งชีวิต สันติต้องการส่งคุกกี้ให้ที่บ้าน แต่ค่าส่งพื้นที่บนดอยแพงมาก อาชีพเล็กๆ อย่างส่งของ กลายเป็นสายเลือดของคนทั้งชุมชน เพราะมันไม่ได้ส่งแค่ของ แต่มันส่งสิ่งที่แทนใจเรากลับบ้าน สิบ. วันนี้ส่งกล่อง วันหน้าอาจส่งระบบทั้งประเทศ สันติผู้เปลี่ยนแปลงระบบขนส่ง อย่าดูถูกจุดเริ่มต้น กล่องที่คนเคยมองข้าม คือรากของระบบที่เปลี่ยนระบบทั้งประเทศ กดไลค์กดติดตามเถอะครับ เพื่อจะได้มีคลิปต่อไป